อาจารย์คฑาชินบัญชร เผยดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะได้รับข่าวดี เมื่อปีเปลี่ยนไป ดวงย่อมมีการเปลี่ยนเช่นกัน และถ้ามีการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เร็วๆนี้ ตรงตามชะตาเมือง ทุกสิ่งย่อมเป็นผลดี แต่หากช้าออกไปในเดือนเก้าและเดือนสิบนั้นต้องระวัง เพราะเป็นช่วงแห่งการปะทะนั่นเอง อาจารย์คฑากล่าว นายกรัฐมนตรีคนใหม่คนเดิมหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้น ถ้าตามตามหลักของดาว เราไม่มาสนใจใครขึ้นใครลง ใครเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่รู้คือการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้น ดังนั้นจึงแปลว่า นายกรัฐมนตรีเป็นคนเดิมหรือไม่ เพราะถ้าไม่เหมือนเดิม แปลว่าไม่ใช่คนเดิม อันนี้ไม่จริงครับ เพราะบริบทมันต่างไปแล้ว ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดิม การบริหารก็จะเป็นแบบใหม่ หรือถ้านายกคนใหม่ทีมงานใหม่ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นไม่ต้องกังวล คนเดิมจะมาไหม คนใหม่จะเป็นอย่างไร ไม่ต้องซีเรียส เราซีเรียสแค่ว่า ประเทศไทยจะดีขึ้น อยู่ในทิศของตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในแนวดาวบินส่งพลัง การเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมษายนถึงพฤษภาคม เปลี่ยนตอนเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมจะดี เพราะช่วงพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาของดาวสองดวง ดาวเทียนกุ้ย ฟ้าอุปทาน ใครจะขึ้นหรือลง ประชาชนและผู้บริหารบ้านเมือง จะมีช่องทางให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง แต่เดือนที่ต้องระวังคือเดือนกันยายนและตุลาคม มีดาวมฤตยู มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีเมษ ส่วนทางดวงจีนมีดาวที่แปลว่า ทุกโศก และดาวดวงเสาะ เชื่อมโยงระยาง ดังนั้นเดือนกันยายน ตุลาคม เป็นช่วงปะทะชนของปี ถ้าเลือกตั้งในช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาได้ ทางด้านโหรวสุ ได้เผยราศีดวงดีที่สุด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเตือนเศรษฐกิจปลายปีขาลง ระวังอุบัติเหตุ ดวงสังคมเศรษฐกิจบ้านเมือง โหรวสุวสุวัฒน์เผยดวงต้นปีกลางปีปลายปี เศรษฐกิจประเทศ ช่วงต้นปีค่อนข้างดี แต่ปลายปีมีเหตุการณ์สำคัญ เมื่อราหูย้ายมีเกณฑ์ตกต่ำ มีการคาดการณ์ที่ผิดพลาด สองธุรกิจขาขึ้นได้รับความนิยม และราศีดวงดีที่สุดเป็นสองราศีนี้ ส่วนในเรื่องของสังคมให้ระวังของการชุมนุม อุบัติเหตุต่างๆ พายุถล่ม โป๊ะลม ภัยสึนามิ เศรษฐกิจครึ่งปีแรกดีมาก อิทธิพลดาวพฤหัสช่วย ช่วงครึ่งปีแรก เศรษฐกิจของไทยถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยว ธุรกิจด้านการส่งออกที่ได้รับเงินจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลของดาวพฤหัสและราหู ปลายปีมีเหตุการณ์สำคัญ แต่พอเข้าช่วงปลายปีที่ดาวเสาร์และราหูย้าย เศรษฐกิจของประเทศจะเริ่มตกต่ำ โดยเฉพาะธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และเกิดหนี้เสียจำนวนมาก ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาล้มเทียบใกล้เคียงกับช่วงปี สี่สิบ ถึงปี สี่สิบสอง ด้านธุรกิจวงการบันเทิง ซึ่งในปี หกห้า ที่ผ่านมา ถือว่าค่อนข้างดีนั้น พอเข้ากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มตก และอาจจะมีปัญหาบุคคลสำคัญ ในวงการบันเทิงเสียชีวิต เลยทำธุรกิจวงการบันเทิงในช่วงครึ่งปีหลัง ก็จะอยู่ในช่วงขาลงเช่นกัน เหตุการณ์สำคัญเรื่องเศรษฐกิจไทยในปีนี้คือ ข่าวดัชนีของตลาดในไทย ซึ่งช่วงครึ่งปีแรกจะค่อนข้างพุ่งสูง โดยเฉพาะช่วงที่มีการเลือกตั้งและได้รัฐบาลชุดใหม่ แต่หลังจากนั้นจะเริ่มตกอย่างแรง และอาจจะมีนักลงทุนที่คาดการผิดจึงเกิดความเสียหายและล้มละลาย รวมถึงช่วงปลายปีจะมีข่าวของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ธนาคาร หรือบริษัทมหาชนชื่อดัง ขายหุ้นให้กับต่างชาติ หรือโดยกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามา เทคโอเวอร์กิจการ ต้นปีด้านสังคม มีเกณฑ์ต้องระวังอุบัติเหตุฆาตกรรมไฟไหม้ ช่วงต้นปี โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม จะเป็นช่วงที่มีข่าวอุบัติเหตุ คดีฆาตกรรม ที่เกิดจากความใจร้อนบันดาลโทสะ มีการทำร้ายร่างกาย และการใช้อาวุธปืนยิงกัน ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าปกติ รวมถึงจะมีเหตุไฟไหม้ในอาคารห้างร้าน ที่เป็นพื้นที่สาธารณะจนมีผู้เสียชีวิต ประชาชนทั่วไปที่พักอาศัยในบ้านที่เก่า มีสายไฟชำรุด อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีปัญหา หรือหมู่บ้านที่มีการชาร์จรถยนต์ อี วี ระวังจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ เพราะดวงเมืองช่วงนี้ค่อนข้างแรง จะมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นบ่อย โดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่เก่าชำรุด และมีระบบป้องกันเรื่องไฟลัดวงจรไม่ดี ช่วงกลางปีพายุถล่มโปะล่มเครื่องบินตก ช่วงกลางปีเข้าหน้าฝน จะต้องระวังเรื่องพายุฝนและน้ำท่วม ปีนี้จะเป็นปีที่จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำและทางอากาศ คือโปะล่ม เรือโดยสาร เรือขนส่งสินค้าล่ม เครื่องบินตก ในระหว่างลงจอดที่สนามบินที่มีพายุ ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมาย เนื่องจากเหตุน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือน พายุไต้ฝุ่นที่รุนแรง ส่งผลทำให้การเดินทางทางเรือ ทางเครื่องบิน ควรมีการตรวจสอบดูแลเรื่องสภาพอากาศ จัดเวลาการเดินทางให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ ปลายปี อุทกภัยแผ่นดินไหวสึนามิ ช่วงปลายปี จังหวัดเกาะภาคใต้ ที่อยู่ติดทะเล จะต้องระวังจะเกิดอุบัติเหตุพายุ และอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ รวมไปถึงเหตุแผ่นดินไหว ที่จะทำให้เกิดสึนามิ ซึ่งอาจจะไม่มีรุนแรงเหมือนปี สี่เจ็ด แต่ถ้าไม่มีการป้องกันและเตือนภัย ก็อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายมากมาย ส่วนโรคระบาดที่จะต้องระวังในปี หกหก ก็ยังมีอยู่ แต่จะเป็นโรคระบาดที่เกิดจากอาหารการกิน เช่นโรคที่เกิดในสัตว์ แล้วระบาดมาสู่คน โรคที่เกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำและเนื้อสัตว์ ส่งผลทำให้คนเจ็บป่วย ดังนั้นคนที่จะไปรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆ จะต้องระวังในการเลือกร้านอาหารมากขึ้น อีกทั้งถ้ารัฐบาลไม่มีการตรวจสอบดูแล ร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั้งหลาย ถ้ามีข่าวคนทานอาหารแล้วป่วยเข้าโรงพยาบาลจำนวนมาก อาจจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทย และธุรกิจร้านอาหารพวกบุฟเฟ่ต่างๆด้วย ดังนั้นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หน่วยงานที่ดูแลด้านอาหารและสาธารณสุข ควรจะเริ่มเตือนตัวได้แล้ว สรุปว่าธุรกิจที่อยู่ในช่วงขาขึ้นในปี หกหก มีอะไรบ้าง ได้แก่ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจด้านการขนส่งและการส่งออก ธุรกิจการให้คำปรึกษาในเรื่องการเงินและการบัญชี สรุปว่าราศีที่ดวงดีมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือราศีเมษและราศีมังกร